ในโอกาสที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติให้กับมหาวิทยาลัยของเราในครั้งนี้นะคะอาจารย์ในนามของศูนย์วิจัยเฉพาะทางค่ะอาจารย์ชื่อศูนย์อะไรคะ
ศูนย์วิจัยเฉพาะทางวิศวกรรมการประเมินและความปลอดภัยยานยนต์ครับ
มีทางอาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์นะคะอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมอาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมครับ
ค่ะ
จุฬาลักษณ์คาไม้ค่ะ
ครับผมอาจารย์สารัชฉันทานมัตอาภรณ์ครับ
ครับผมมนัสแดงชาติครับ
ครับพิชราโรจนะครับ
ทีนี้รางวัลที่ได้รับมาค่ะอาจารย์
ครับ
เป็นรางวัลจากไหนคะอาจารย์
อ๋อรางวัลจาก Prince Michael International Road Safety Award ในระดับนานาชาติของที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
ศูนย์วิจัยนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
อ๋อทำเกี่ยวกับงานวิจัยแล้วก็งานบริการวิชาการครับทางด้านเรื่องความปลอดภัยยานยนต์ ครับ
ทีนี้จุดเริ่มต้นที่อาจารย์มาทำเกี่ยวกับ ความปลอดภัยทางยานยนต์เนี่ยค่ะ เริ่มกันมายังไงคะ
โอเคจุดเริ่มต้นจริงแล้วย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนนะฮะ10 ปีก่อนเราได้ทำวิจัย สร้างมาตรฐานของรถโดยสาร ตามมาตรฐานสากลซึ่งเป็นการสร้างมาตรฐานแห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็เราสร้างเครื่องทดสอบมาตรฐาน ในระดับอาเซียนด้วยซึ่งเป็นที่แรกในเมืองไทย นะฮะที่แรกในเมืองไทยแล้วก็ที่แรกในอาเซียนด้วย ก็ได้รับการ ติดต่อจากทางต่างชาติให้ไปร่วมเป็น Technical Committee ทางด้านอาเซียน NCAP เพราะว่าการทำความปลอดภัยทางด้านรถบัส แล้วก็การทำมาตรฐานการทดสอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์การลดอุบัติเหตุ ก็ได้เป็นที่รู้จักกับในประเทศ เพื่อนบ้าน นะฮะแล้วก็ได้รับการติดต่อของจากอาเซียน NCAP เพื่อให้ได้มา เป็น Technical Committee เป็นคณะกรรมการทางด้านเทคนิค
นะตอนนั้นเหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของการ สร้างตัว ASEAN NCAP นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่เขา test ในเรื่องของ ความปลอดภัยของยานยนต์ซึ่งปกติเขาก็มีในยุโรปแต่อาเซียนเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อประมาณสัก10 12 ปีที่แล้วนะคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะได้ คนจากประเทศต่างๆเข้าไปร่วมเป็น Technical Committee แล้วก็ Steering Committee ทีนี้ก็เหมือนว่าทางอาจารย์สรรพสิทธิ์นะตอนนั้นมีผลงานในเรื่องรถบัสอยู่ที่เป็นที่รู้จักนะคะเขาก็เลยเหมือนเชิญมาเรียนเชิญมาก็เข้าไปร่วมใน Technical Committee ตั้งแต่ก่อตั้งแรกๆเลยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของการพยายามลดอุบัติเหตุเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นอันดับที่2ของโลกนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมีโอกาสเข้าไป ร่วมใน Technical Committee เราก็คิดว่าใช้ความสามารถในเรื่องของวิชาการเนี่ยได้ช่วย support ทางนั้นก็เริ่มงานจากตรงนั้นมาเนาะแล้วก็ในช่วง หลังจากนั้นก็มันก็มีงานที่ว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เองก็มาปรับหลักสูตรที่เดิมทีเนี่ยของเราเป็นหลักสูตรยานยนต์
ทางหลักสูตรยานยนต์
ที่ TGGS นะ
หลักสูตรทางด้าน หลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์
เราก็มาปรับที่จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยหรือเรื่องของ safety เนี่ย ปรับหลักสูตรไปทั้งหมดเลยไปโฟกัสเรื่องนี้เลย
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเป็นระดับปโทปเอกเนาะแล้วก็จะมีงานวิจัยงานบริการวิชาการอะไรที่มันเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็เริ่มทำงานตอนนั้นก็เป็นกับต่างประเทศแล้วก็
กับต่างประเทศเป็นหลัก
ในของเราเองด้วยแล้วก็มีงานวิจัยงานบริการวิชาการ เริ่มจากเนี่ยปี 2514 ขึ้นมาเรื่อยๆมีการตั้งศูนย์วิจัยเมื่อปี
ค่ะ
2516 ก็มาตั้งที่นี่แหละค่ะก็เริ่มที่จะเป็นศูนย์วิจัยแล้วมีคน
ค่ะ
แล้วจัดกิจกรรมหลาย
มาร่วมเยอะขึ้น
ๆ อย่างร่วมกับทางต่างชาติ Stop the Crash อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
จัดตั้ง Stop the Crash ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของกิจกรรมที่จัดแต่ละประเทศ
ค่ะ
แล้วเอิญประเทศไทยก็ได้จัดโดยเราเป็นคนจัดในระดับนานาชาติ
ค่ะ
ค่ะก็นั้นน่าจะปี2500 2017 2017ประมาณ
2017
17 ที่ว่ามีเป็นคือด้วยความที่เราไปอยู่ร่วมกับ ASEAN NCAP ในหลายๆครั้งเราไปช่วยเรื่องของประเมินรถเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นทางนั้นน่ะเขาก็ติดต่อได้รับการติดต่อจาก Global NCAP ซึ่งเป็นของทางทั่วโลกืเนาะให้เรามาช่วยเป็น
ค่ะ ค่ะ อ มค่ะ
กลุ่มที่จะจัดงานในเรื่องของการทำ เนี่ยไอกิจกรรมเกี่ยวกับ demonstrate ในเรื่องของพยายามให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้ถึง เรื่องของ safety equipment ในความปลอดภัยทางถนน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่ใหญ่เหมือนกันซึ่งทางเราก็ในนามมจพเลยแหละตอนนั้นก็คือท่านอธิการก็ไปช่วยเปิดงานให้
ครับ ตอนนั้นก็เน้นพิเศษเฉพาะเมืองไทยเพราะว่าอุบัติเหตุเรื่องมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะ
เยอะมากใช่
ใช่
แล้วก็จัดกิจกรรมการทดสอบการชนมอเตอร์ไซค์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประเทศอื่นจะไม่เหมือนกับประเทศไทยเราก็จัดกิจกรรมการทดสอบการชนมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็เป็นอะไรที่แห่งแรกในเมืองไทยที่จัดกิจกรรมที่แตกต่างจาก Stop the Crash ที่ประเทศอื่น
ค่ะ
ฮะ
ก็คือไม่ใช่แค่ในประเทศแล้ว ถึงระดับโลกก็ต้องมาเชิญทางศูนย์วิจัยนี้ไปร่วมแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
คณะ
ก็ตอนนั้นเราจัดด้วยระดับนานาชาติแล้วก็มี
ก็มีทางทีมของนานาชาติมาช่วย
NGO
อื
OEM ต่างๆแล้วก็มี
ม องค์กรอิสระ
NGO เข้ามาตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนเราก็เลยได้รู้จักกับทาง NGO ที่เขาอยากจะรณรงค์เรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
เราก็เลย
กลุ่ม NGO ก็จะเป็น WHO
อาค่ะ
ครับ
WHO มาใช่
ครับก็เป็นที่รู้จัก ตอนนั้นก็เป็นที่รู้จักว่าประเทศไทยคนที่ทำทางด้านนี้ก็คือศูนย์วิจัยนี้ทำเพราะว่าอุบัติเหตุจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเรื่องคนเรื่องรถแล้วก็เรื่องถนนและเรื่องการจัดการแล้วก็หลังจากการชนแต่เราทำมา10กว่าปีประเทศไทยทำมา10กว่าปีแต่ตัวเลขไม่ลงก็มาเน้นเรื่องคณิตจะดูตัวรถปลอดภัยยังไงแต่ไม่มีคนทำทางด้านนี้เผอิญเราทำต่อเนื่องก็เป็นที่รู้จัก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราทำร่วมกับ ผู้ผลิตรถในระดับนานาชาติ
ค่ะ
ซึ่งผู้ผลิตรถก็ได้ มีงานวิจัยร่วมกับ Toyota Collaboration
ค่ะ
นะฮะจากญี่ปุ่นก็จัดกิจกรรมที่พระนครเหนือเหมือนกัน แล้วก็เราก็จัดรณรงค์สาธิตการทดสอบเบรกมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วก็ทำงานวิจัยกรณีเด็กนั่งในรถจักรยานยนต์ที่เด็กนั่งหน้ากับนั่งหลัง
ค่ะ
ความแตกต่างการบาดเจ็บเป็นยังไง
อา ค่ะ ค่ะ
ก็ทางสสส.ก็ได้เอาคลิปวิดีโอจากงานวิจัยเราไปโปรโมท
ค่ะ
ว่าความเสี่ยงของการเด็กนั่งหน้านั่งหลังเป็นยังไง หลังจากนั้นเราก็มีการ ช่วยสังคมในแง่ของการรณรงค์เบรกมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เราจัดการทดสอบทางเทคนิคแล้วก็รายงานทางเทคนิคแล้วก็ตีพิมพ์ในผลงานวิจัยระดับนานาชาติเรื่อง ความเสี่ยงของ การติดตั้งระบบเบรกในรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งอันนี้เราก็ใช้สนามทดสอบที่ปราจีน
ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นทางสสสหรือกลุ่มที่เป็น NGO พวกเนี้ยเขาไม่ได้มีความรู้ในด้านเทคนิคเนาะในเรื่องของระบบมอเตอร์ไซค์ ABS ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยพอเขามาเจอที่งานตอนนั้นเนี่ยก็เขาอยากจะทำเราก็เหมือนว่า provide ในเรื่องของสิ่งที่เรามีคืองานวิชาการงานด้านเทคนิคเนี่ยเพื่อไปเสริมให้เขาผลักดันขับเคลื่อนเข้าไปในนโยบายของประเทศซึ่งตอนนี้ก็คือนโยบายออกมาแล้วว่า
ออกแล้วว่า
มอเตอร์ไซค์จะต้องติด ABS
ต้องติดตั้ง ABS
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นตัวผลงานที่ทำให้ทางอังกฤษเองก็เห็นถึงประเด็นนี้ว่าเราช่วยในการผลักดันในเรื่องของการที่จะให้เกิดตรงนี้ขึ้น
คือโดยรางวัลเนี่ยเขาจะดูประวัติการทำอย่างต่อเนื่อง
อืม
แล้วทำอะไรให้กับสังคมแล้วก็
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ร่วมกับทางมาเลเซียในการขับเคลื่อน เรื่องการลดอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะฮะ
ผลงานชิ้นไหนคะที่เป็นความภาคภูมิใจ ของศูนย์ของเรา
อ๋อ ผมว่า ผลงานก็คือการสร้างห้องแลบปฏิบัติการทดสอบการชนทั้งคัน
ค่ะ
แล้วก็การที่ได้ห้องแลบปฏิบัติการทดสอบการชนทั้งคันเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะได้มาได้ง่ายๆไม่ใช่จากงบวิจัยก้อนเดียวมีความต่อเนื่องของงบวิจัยหลายๆอัน แล้วทางศูนย์เราก็ทำกิจกรรมแล้วก็ทำวิจัยไม่ใช่เพียงแค่งบลงทุนในการทำการพัฒนาบุคลากรทั้งทีมงานของเราได้มีการ ส่งไปฝึกอบรมที่ต่างประเทศก็เป็นทีมแรก
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นทีมแรกแล้วก็เป็นในประเทศไทยที่ได้ไปอบรมในต่างประเทศแล้วก็เป็นศูนย์ทดสอบการชนแห่งแรกในเมืองไทยด้วยเพราะว่าแห่งแรกในอาเซียนเนี่ยก็คือที่มาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ได้เป็นศูนย์ทดสอบการชนทั้งคัน
ตั้งอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
แห่งแรก ทูวิทยาลัยปราจีนในมหาลัยเรา
ที
วิทยาเขตปราจี
ของมอ
่
น
เราเลยนะคะ
ค่ะใช่อยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแคมปัสที่วิทยาเขตปราจีนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็บริษัทที่ผู้ผลิตรถแล้วก็กิจกรรมที่เราบริการวิชาการก็มีความต่อเนื่องมาเพราะว่าบริษัทรถเขาก็ต้องหาสถานที่ทำการทดสอบทำการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะทำวิจัยที่ตอบโจทย์ในบริบทของประเทศไทยเราได้
ค่ะ
ครับ
หากเปรียบเทียบทีมของอาจารย์นะคะเป็นอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นอะไรคะ
ผมคิดว่าเราจะเปรียบเทียบคงเปรียบเทียบยากนะผมว่าอธิบายให้ลักษณะ งานของเราเนี่ยเราทำที่มองผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
ค่ะ
ผมคิดว่าประเทศชาติเป็นหลักแล้วเวลาเราอยู่ในเวทีระดับนานาชาติเนี่ย เราก็ต้องมองว่าประเทศไทยคืออะไร
ค่ะ
เราก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยผมคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถ้าเรา เห็นว่า อะไรเป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปลูกฝังทางทีมงานแต่ละคนเพราะว่าการให้ ทำไปก่อนแล้วก็ให้มันจะมีผลตอบแทนกลับมาเรื่อยๆเพราะว่าจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ศูนย์ทดสอบการชนของเราเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากงบประมาณก้อนเดียว แล้วก็ระยะเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางศูนย์แล้วก็ทีมงานวิจัยเราให้ กับสังคมให้กับประเทศชาติมันสะท้อนกลับมาหลายเท่าถึงทุกวันนี้ก็ยังมีงานวิจัยเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งการบริการวิชาการ
ก็คือยิ่งเราสะสมประสบการณ์ยิ่งให้คนอื่นไปมากเท่าไหร่
ใช่ใช่
อาจารย์ก็รู้สึกเลยว่าอาจารย์ได้รับกลับมา
ครับ
เรื่อยๆตลอดนะคะ
ใช่โดยโจทย์ตั้งต้นไม่ใช่เป็นงบวิจัยโจทย์ตั้งต้นคือ องค์กรหรือหน่วยงานได้อะไร
ค่ะ
เราทำให้ก่อนแล้วสุดท้ายก็จะผลสะท้อนกลับมาพยายามที่จะช่วยภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วก็ช่วยงานวิจัยที่จะผลักดันให้คุณภาพของคนไทยดีขึ้นในแง่ของ วิศวกรรม นะทางด้านเทคนิคที่เรามีส่วนช่วยให้กับสังคม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากฝากอะไรถึงคนมจพของเราบ้างคะ
เริ่มแรกก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บรรเลงนะฮะอาจารย์บรรเลงสอนนินที่แก
ค่ะอาจารย์เป็นสอนนิน ค่ะ
เชิญผมมาอยู่ที่บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรชัยมัน ก็ให้มาดูแลหลักสูตรทางด้านเรื่องวิศวกรรม ยานยนต์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางวิศวะที่ได้ให้อาจารย์จุลลักษณ์มาอยู่ในทีม ที่เป็นจากอาจารย์จุลลักษณ์ทำงานวิจัยที่ทางด้าน simulation ทางด้านการผลิต
ค่ะ
ก็มาทำตอนนี้อาจารย์จุลลักษณ์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนเดียวในเมืองไทยก็ได้ที่ทำเรื่อง simulation ร่างกายคน ทางด้านร่างกายคน
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารแล้วก็ผู้บริหารที่ปราจีนที่ให้โอกาส เราสร้างห้องแลบแล้วก็ให้โอกาสเราได้ คือเนื่องจากว่าการสร้างห้องแลบเนี่ยมันใช้ระยะเวลา
ค่ะ
ก็ให้สถานที่ให้โอกาสให้เวลา ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับศูนย์เรา แล้วก็ให้โอกาสได้พิสูจน์ นอกเหนือจากงานวิจัยที่เราทำเพื่อตอบโจทย์งบประมาณแผ่นดิน หรือตอบโจทย์ทุน
ค่ะ
ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดี บางทีงานวิจัยเราทำเนี่ย ไม่ได้ตอบโจทย์จากงบของแผ่นดินหรืองบอะไร บางทีเราก็ต้องตอบโจทย์ให้กับสังคม แล้วก็ทำก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสเราได้ทำตามฝันอยากจะทำผมคิดว่าเพราะว่าเราได้คลุกคลีกับทางต่างชาติมาเยอะ
ค่ะ
แล้วเราอยากเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยอยากเป็นของเราเองบ้าง แล้วก็ภูมิใจมากที่สุดว่าเราเป็นศูนย์ทดสอบชนแห่งแรกในเมืองไทย
ค่ะ
ที่รัฐบาลยังไม่มี ซึ่งรัฐบาลวางแผนจะมีก็ต้องใช้งบประมาณเกือบ 4,000 ล้านแต่เราทำได้สามารถทดสอบแล้วก็วิจัยได้ด้วยงบประมาณที่หลายๆก้อน
ค่ะ
ซึ่ง ไม่สูงมาก ซึ่งทุกคนเห็นก็ยังประหลาดใจว่าเราได้มาอย่างไง
ค่ะ
ก็ขอบคุณทางต่างชาติทาง Milos แล้วก็ทาง Global NCAP ที่ เป็นเพื่อนร่วมทางมานานนะฮะตั้งแต่สมัยเริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
10 กว่าปีก่อนที่เราได้ทำครั้งแรก แล้วก็ให้โอกาสได้ทำร่วมกัน ครับ
คิดว่ามหาวิทยาลัยก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์ด้วยนะคะที่เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเป็นที่รู้จักในระดับโลกเลยนะคะคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์
ครับ
ขอ3คำให้กับมจพค่ะ คำแรก
โอ้คิดยากมาก
ให้ข้างหลัง
ก็อะไร
ข้างหลัง
อ่า
ก็ให้ทางนั้นเขาตอบบ้างนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆสามคำใช่ไหมครับสามคำจริงๆก็
คำแรกเลยค่ะ ค่ะ
ถือเรียกว่าเป็นกำลังใจให้ ทีมงานแล้วก็ทุกคนที่ทำงานแล้วกันครับ เป็นคำพูดที่ว่า ไว้ปลอบใจตัวเองคือเราทำได้ครับ
เราทำได้สุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ